อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นเกม D-Day นะครับวันดีนั่นเอง เฮ้ยไม่ใช่ D D-Day Dino D-Day นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันแล้วกัน ไม่มีอะไรทำนะว่างๆ เดี๋ยวจะไปคิว เล่นเป็น อื้อ มาไหนวะ ไดโนเสาร์ครับกับทหารช่วยกันรบ ฝั่งตรงข้ามนะมีสีฟ้าสีแดง ไอ้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวรู้เลยตายเป็นไงล่ะ อันนี้เล่นไม่ได้สักพักนึงเลยโอ้ยหลบหลบโอ้ยมันวิ่งเร็วดีแท้วิ่งเร็วดีแท้อื้ออื้ออื้อ อื้ออื้อไม่สนใจกูเลยนะไม่สนใจกูเลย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  ไม่สนใจกูเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยตาย เอ๊ะ อยู่ที่สองเลยเหรอ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ วิ่งเร็วมากอะไดโนเสาร์ตัวเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไงนะครับเข้ามาได้ก็เล่นค่าค่ามั่วๆไปเลยเนี่ย มีพวกเราอยู่คนนึงนะครับ multiplayer ป่ะ มันเปิดให้ดาวน์โหลดเล่นฟรีสามวันนะครับ แต่ตอนนี้ก็เหลือสองวันละ ไหนๆก็ เล่นฟรีทีเดี๋ยวขอเล่นหน่อยโอ้ยสกายบูสกายบูสกายบูเหรอสกายบูเหรอสกายบูเหรอมานี่ จุ๊บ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 โอ้ยจุ๊บจุ๊บโอ้ยมันลุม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 กูไปแล้ว โอ้ยโอ้ย จังหวะหัวใจเต้นอยู่อยู่มันก็ตึกตักก็เพราะน่ารักอยู่อยู่ก็สักพักอยู่ผมรักรักรักเอ้ยไม่ใช่ดีอ่ะ ไอเราไปตุยหลังมันนะครับ มาแล้วไม่ได้ยินเสียงฝีเท้ากูเลยเหรอฝีเท้าเนี่ยตายซะ วู้ มึงจะฆ่ากูไม่ได้หรอกนะ ไม่ได้หรอกนะ ไม่ได้ โอ้ย
Belonged in this century.
เงือบเลยทีนี้ เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ใหม่ ไดโนเสาร์อีกแล้วนะไม่รู้เป็นคนยังไงอะ แต่วิ่งเร็วมากตัวนี้ชอบชอบ แต่ตายง่ายไปหน่อยวะดูนะมีปืนข้างหลังด้วยไดโนเสาร์อะ ไดโนเสาร์บ้าแล้ว มันจะมี พวกสีน้ำเงินอยู่ด้านในนะครับ เฮ้ยมีเฮ้ยโอ้โห เห็นละเห็นละ มันไม่เห็นเรานะครับ
Just another Nazi.
ตุ๋ยตุ๋ย จึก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  ใครตายก่อนกันมานี่เออตายเป็นไงล่ะ เก็บปัจจัยก่อน เฮ้ย กระสุนว่ะเก็บไม่ได้ อุ้ยอีผู้หญิงผู้หญิง เดี๋ยวหลบก่อนนะครับ อื้ออื้อ ตายปะไอ้นั่นยิงตายว่ะ วิ่งลุยก่อน หมอบหมอบ โอ้โหสงครามไดโนเสาร์ ขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบน โอ้ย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 อยู่ไหนวะ อือ ห้ามถอยห้ามถอยห้ามถอยพ่อสอนไว้ห้ามถอยตายซะมึงอะสกายบู เฮ้ยข้างบนมีหนึ่งตัวนะครับ สู้อย่างนี้สู้ เอ้ยมันลงมาด้านล่างแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้ย เจ็บจี๊ดเลย ต่อต่อ มาเป็นไดโนเสาร์อีกรอบหนึ่งครับเป็นทุกรอบอะ ไม่เปลี่ยนด้วยเอาเอาตัวนี้นี่แหละชอบ ตัวอื่นเล่นไม่เป็นละ <laughs> มีตัวบินได้ด้วยใช่ป่ะ เอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัวหนึ่ง อื้ออื้ออื้อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่ไหนวะ วิ่งเร็วเหลือเกินนะครับ จ่ออื้อ ควรโอ๊ยตาย วิ่งไปดื้อๆเลยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราลุยกันต่อ โอ้โหไดโนเสาร์ มาทำสงคราม ช่างคิดเนาะ มานี่เมื่อกี้มันยิงกูใช่ไหมสองตัวเนี้ย อื้ออื้อโอ้ย โอ้โหเป็นแก๊งเลยอะ คนเริ่มเต็มห้องแล้ว ประมาณอยู่ที่ห้าสิบตัว ไปเกิดแล้ว เหมือนว่าจะไม่ไหวนะไปฝั่งนั้นเดี๋ยวไปฝั่งนี้ดีกว่า ไปหาคิวทีละตัวดีกว่า อะไรกันตุมตามตุมตามตุมตาม นี่เรามาเก็บคิวฝั่งนี้เล่นดีกว่า มีตัวเอ้ยข้างบนหนึ่งตัวนะครับเอ้ยสองตัวละ สองตัวบนนะครับสามตัวล่างเอ้ยไม่ใช่ละหวยแล้วนั่นนะ ไปไหนกันแล้ววะนี่สองตัว ชึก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 อืมอืม อืม อืม อืมอืมได้แล้วคิวได้แล้วอะไรเราฮะมาเนี่ย โอ้มีปืนฟงปืนไฟอะไรมั่วเลย ตายอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรขอไอคิวได้ก็พอ จบห้าสิบเมื่อไหร่เดี๋ยว จะปิดคลิปนะครับ <laughs> ไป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 วิ่งต่อวิ่งต่อ Dino D-Day เนี่ย เอา แล้วใครมาลากไดโนเสาร์ไว้บนนี้เนี่ย คนยิงกันกระหน่ำเลยนะครับ ไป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  คนเริ่มเยอะมันเริ่มคิวยากละ เฮ้ย โอ้ยอยู่ไหนวะ มีคนตามมายิงนะครับ อะไรฮะมึงเก่าเหรอ ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ อ๋อนี่ โอ้ย เผาทั้งเป็นน่ะ ไป กรงเล็บกูนึกว่ากรงเล็บของวิทเนี่ย วิทเดด และเลฟฟอร์เดดเออ ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้สวนกันแบบแบบ ไดโนเสาร์ ตัวเล็กวิ่งเร็วอะเอาไงอะ ไอตัวใหญ่ก็จะมีปืนนะครับ ไม่มีใครแล้วในเนี่ยเมื่อกี้เป็นพวกเป็นฝูงเลย เฮ้ยมีคนมานะครับเดี๋ยวเราหมอบดีกว่า อื้อ โอ้ยไปแล้วโอ้ยเกือบตาย วิ่งหนีแจ้นเลยนะครับ เก็บเก็บเก็บ มีใครไปเนี่ย
For Mama.
อืออือ ชุบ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 วิ่งหนีก่อนเข้ามาในโกดังนะครับ โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรจ้าตายเลย ตลกดีว่ะเกมเนี้ย เหลืออีกสามตัว อะไรใครมาเจ็ดสิบเก้าแล้ว ยังไม่ถึงเจ็ดสิบเก้าเลยสี่สิบเจ็ดอยู่เลย เขาเรียกห้าสิบตัว บอปะเนี่ย <laughs> ไม่เหมือนเจอไดโนเสาร์พวกมันนะครับ อุ้ยอุ้ยปืนกลสกายบูมันแก้แค้นผมแล้ว จบเกม สีอะไรชนะวะ หนึ่งเท่าพอ จบคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ